สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Honey Toon เย้ วันนี้มาลุคแปลกตาเนาะมีหน้ากากทรงเกาหลีใส่มาอยู่บริเวณใบหน้าด้วยนะคะ มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าว่า วันนี้การ์ตูนจะมาพูดถึงเรื่องอะไร การ์ตูนนะคะได้ไปที่วัตสันนะคะไปสอยผลิตภัณฑ์ใหม่มานะ นั่นก็คือ Eucerin Mist Spray สูตรไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เขาก็ออกมานานแล้วแหละ แต่การ์ตูนเพิ่งมีโอกาสได้มาทดลอง ก็เลย สอยมาเลยค่ะ สอยมาแล้วก็ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะมาอัดคลิปให้ดูนะคะ เจ้าตัวนี้ทำไมการ์ตูนถึงเลือกที่จะมาทดลองใช่ไหม ก็เขาบอกว่าไฮยาลูรอนเข้มข้นมากๆ อุ้มน้ำได้ถึง1000 เท่า คนผิวแห้งผิวผสมอย่างการ์ตูนนั้น ก็ย่อมอยากมาลองมันธรรมดา ก็เลยมาทำการทดลองวันนี้ ทดลองโดยการแต่งหน้ากับรองพื้นมีรองพื้นด้วยนะ มีรองพื้นแต่ไม่ได้มีคอนซีลเลอร์นะ มีแค่รองพื้นเฉยๆ ไปดูกันเลยค่ะ การ์ตูนก็ได้แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ลงแบบรองพื้นไปด้วยนะ แล้วก็ปัดแป้งฝุ่นบางๆ ทีนี้การ์ตูนก็จะมาฉีดสเปรย์ Eucerin Hyaluron ตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างไปแล้วนะ ตั้งให้ห่างเหมือนตอนเริ่มคลิปอะ <laughs> ฉีดก่อนแต่งหน้าเพื่อแบบว่าให้ผิวฟูดึงผิวขึ้นมาให้ชุ่มชื้นนะคะ อันนี้ก็ฉีดหลังแต่งหน้าทดสอบกันนะคะ ตูนฉีดลากยาวมาจนคอเลย จะเห็นว่าผิวจากที่ดูเงาเงาด้วยดูฉ่ำๆด้วยตัวรองพื้นอยู่แล้วอะปิดหน้าผากนิดนึง ผิวมันดูฉ่ำฉ่ำน้ำขึ้นมาอีก แล้วก็เนื้อสเปรย์นะคะ คือเป็นละอองที่ละเอียดฝอยมากๆ เห็นปะ ในคลิปคือแบบว่ามันเป็นเหมือนเป็นไอน้ำเลยอะนี่คือฉีดลงมือให้ดูเลยนะคะว่า ซึมเข้าไปสู่ผิวไว ซึมเข้าไปสู่ผิวเนี่ยนะคะ ไวมากๆเลย คือ ดีดีนะเหมาะกับแบบอากาศร้อนๆแห้งๆร้อนๆชื้นๆต้องการ refresh ผิวให้แบบว่าสดชื่นนะคะเรื่องเครื่องสำอางติดทนไหมนี่การ์ตูนว่าเดี๋ยวการ์ตูนขอลองทดสอบดูก่อน แต่ก่อนที่จะมาทำคลิปอะได้มีการไปทำการทดสอบมา สักพักแล้วแหละลองใช้งานมาสักพักทั้งแบบใช้แบบแป้งแล้วก็แบบลงรองพื้น ปัดแป้งฝุ่นวันนี้นะคะ ถามว่า ติดบนหน้าทนไหมได้ในระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่แบบจะทนจนไม่หลุดเลยเพราะว่าเราจะต้องใส่หน้ากากด้วยนะ ป่ะ อย่างนี้การ์ตูนก็จะ ลงไป ซื้อข้าว สภาพหัวฟูๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะอัปเดตให้ฟัง ขอทิ้งระยะไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะวันนี้แค่อยู่ในบริเวณห้องแอร์ไม่ได้ออกไปข้างนอกตรงไหนนะก็จะบอกได้ส่วนหนึ่งแหละ ว่า เขาทนได้ระดับ ไหนเขาอยู่ได้นานไหมแต่ถ้าถามในความรู้สึกการ์ตูนนะมีน้องเขาติดไว้ก็ไม่เสียหายนะไม่ได้ช่วยในเรื่องการแบบว่าให้เขาแบบเครื่องสำอางอยู่ทนแน่นปึ๊กไม่หลุดนะไม่ใช่แต่ให้ช่วยในเรื่องที่รู้สึกว่าผิวนุ่มแล้วแบบทำให้ผิวเด้งดูแบบผิวเป็นน้ำอ่ะ ได้ดี ยิ่งตอนที่การ์ตูนฉีด ก่อนลงบำรุงอะค่ะรู้สึกว่าตัวบำรุงทำงานได้ดีขึ้นมากๆเลย ก็เลย ถามว่าซื้อซ้ำไหมซื้อซ้ำนะซื้อติดไว้ ผิวแห้งผิวผสมเนี่ยเหมาะมากๆเลยกับตัว Eucerin Hyaluron เนี่ยนะคะที่สำคัญนะเขาบอกว่า เขาไม่มีน้ำหอม แต่ตอนที่แบบการ์ตูนฉีดการ์ตูนรู้สึกไม่มีน้ำหอมกลิ่นไฮยาลูรอนอะ แรงมากๆนะแรงถ้าคนที่รับกลิ่นประเภทนี้ไม่ได้ก็อาจจะรู้สึกกึกนิดนึงนะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็จะเฉยๆแต่กลิ่นเขากลิ่นไฮยาลูรอนคือขึ้นมาเลยจริงๆให้หลับตานะคะอย่าลืมตาแน่นอนอยู่แล้วคนมันก็ฉีดสเปรย์มันก็ต้องหลับตาการ์ตูนเห็นว่ามีบางท่านอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแสบตา การ์ตูนไม่รู้สึกแสบตานะคะหลับตาฉีดแล้วก็เวลาแบบเพราะมันเป็นละอองเล็กๆอ่ะไม่ได้มาทำปฏิกิริยาอะไรแล้วก็ซึมเข้าไปไวมากๆอันนี้ก็คือ รอดูปฏิกิริยาขอใส่หน้ากากหน่อยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวการ์ตูนจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ นี่กลับมาแล้วค่ะทุกคนลงไปซื้อข้าวไปลงไปเดินห้องไปเดินห้างต่างๆ แล้วก็ใส่หน้ากากอยู่ในห้องแอร์เปรียบเสมือนว่าทำงานในออฟฟิศอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ก็เอาเป็นแค่ประมาณนึงละกันเนาะส่วนใหญ่ตัวนี้ทุกคนก็จะน่าจะ work from home หรือเปล่า เราก็มาถอดหน้ากากกันดีกว่านะคะ ทะดาม ก็มีคราบแป้งอะไรบ้างตามตรงจมูกให้ดูหน้านะคะว่า สภาพหน้าที่ ฉีดน้ำแร่สเปรย์มาเป็นยังไงเนาะ ตรงนี้ก็ปกติแหละใส่หน้ากากก็มีความ เหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ เครื่องสำอางไม่ได้หลุดไปไหนนะ สำหรับผิวการ์ตูนนะ ผิวการ์ตูนไม่ได้หลุดไปไหนนะคะ ถามว่าปกป้องได้ดีก็ได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่จะล็อกเครื่องสำอางถึงขั้นไม่หลุดไม่ลอก ไม่อะไรมาเลยเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมมันก็จะมีตามร่องแก้มแหละ ถามว่าตัวนี้คือเหมาะกับ การใช้งานแบบไหน เหมาะกับการใช้งานคือให้ความ สดชื่น ให้ผิว fresh แล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวค่อนข้างแห้งแห้งมากๆ ต้องการหรือผิวที่ขาดน้ำนะคะ ต้องการที่จะให้ผิวชุ่มชื้น ยิ่งถ้าฉีดก่อนที่จะลงครีมบำรุงหรือว่าลงแต่งหน้านะคะ ก็จะยิ่งดี ก็จะดึงความชุ่มชื้นออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในเมื่อเขาเคลมมาว่าอุ้มน้ำได้ถึง1000เท่า ผิวที่แห้งก็ลองดูนะคะการ์ตูนเป็นคนผิวแห้งผิวผสม ตอนนี้ผิวค่อนข้างดีขึ้นมาก ก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าผิวที่ขาดน้ำหนักๆเนี่ย ถ้าใช้ตัวนี้ไปแล้วจะลอกไหม เพราะว่าผิวแห้งผิวขาดน้ำเวลาเราแต่งหน้าอะไรไปแน่นอนเครื่องสำอางมันหลุดมันลอก มันไม่อยู่กับหน้าเราแน่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยได้อย่างหนึ่งและยิ่งสำคัญคือเขาใช้ได้กับทุกสภาพผิวเพราะเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน เป็น sensitive skin ที่เขาเคลมมา ข้อเสียอย่างเดียวที่การ์ตูนไม่ค่อยชอบคือกลิ่นไฮยาลูรอนมันแรงมาก คือฉีดไกลขนาดนี้กลิ่นยังตีเข้ามาในจมูกสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นอะไรที่เป็นอะไรประมาณนี้ก็น่าจะไม่ชอบ เพราะมันไม่มี น้ำหอมเนาะแล้วเขาบอกว่าใส่มาจัดเต็มขนาดนี้โอเค ก็ถั่วๆไปชอบอีกอย่างอันสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือละอองของเขาอะค่ะ ละเอียดมากละเอียดเป็นแบบ ฉีดปุ๊บซึมเข้าผิวไปเลยทันทีนะคะ แล้วก็เห็นเลยว่าแบบว่าฉ่ำขึ้นมาเลยนะคะ ไม่แสบตาใดๆทั้งสิ้นเนาะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาตามกันได้นะการ์ตูนซื้อที่วัตสันนะคะ ใครหาซื้อได้ตรงไหนก็ลองดูอันนี้ก็เอามาลองให้ดูกันนะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe like share ให้ช่อง Honey Toon ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมาทำอะไรนั้นก็ลองดูกันเดี๋ยวก็จะบอกกัน หรือการ์ตูนอาจจะมา เปรียบเทียบเจ้าแมสทรงเกาหลีนะคะ ระหว่าง Made in China Made in Korea นะคะ ว่าความแตกต่างของเขามียังไงบ้าง ความเหมือนของเขามีอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ยังต้องใส่หน้ากากกันอยู่นะการ์ตูนใช้ทั้งงานจีนงานเกาหลีนะคะ ใช้ได้หมดถ้าเป็นงานที่ดีนะคะ นี่ก็ต้องใช้ต้องตัดตรวจสอบทุกอย่าง ก็จะเอามาแนะนำมาบอกกัน ถ้าใครอยากรู้อยากฟังก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กันมานะคะ ให้กำลังใจช่อง Honey Toon กันด้วยนะ บ๊ายบาย